โดน อืม อืม กัดเลยไม้เดียว อืมโดนเลยครับนะนะไม้เดียวหมายนี้ อืม อืมโดนครับนะนะใช้สวยเลย ครับผมก็สวัสดีนะนะทุกท่านนะผม ก็วันนี้ก็พาออกเลาะตกปลาเช่นเคยครับผมนะนะ วันนี้ก็จะเลาะแถวแถว เอ่อ บางค้าราชภัฏหัวไซบางกะเจ็ดนะครับนะนะก็ไม่รู้จะมีผลงานหรือเปล่าครับผม ก็วันนี้ก็มากับเสื้อตกปลาสวยๆจากทาง Viper ครับนี่นะนะลายสวยๆนะครับผม โอ้ ก็ นะนะตอนคนไหนยังไม่มีเสื้อตกปลานะครับสนใจก็ติดต่อทางเพจ Viper PE Thailand ได้นะครับผมช่วงนี้อากาศร้อนก็หาเสื้อใส่กันด้วยครับผม ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าไปครับ อืม อืมโดนครับนะนะใช้สวยเลย อือ เอออยู่นาน วิ่ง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  มาแล้วเต็มปากเต็มคำเลย มันอยู่ในกอผักครับผมนี่ใส่ใช้ได้เลยนะนะ สัก สามขีดได้ครับนี่ กบยาง Jack zo สีเขียวครับผมนะนะเต็มคอเลยสุดยอดครับผม กับสาย PE Viper นะครับนะนะ PE สองครับเออคลองนี้ไม่เคยมานะนะเพิ่งมาครั้งแรก ยังมีให้ตีอีกยาวเลยครับผมเดี๋ยวลุยๆกันยาวๆไปเลยคลองนี้ แต้มแรกมาแล้วก็หมานแล้วครับผมสุดยอดครับผม อืม กัดเลยไม้เดียว โดนเลยครับนานาไม้เดียวไม้นี้ โอ้โห หย่อนเข้าไปตุ้ม เรียบร้อย วิ่งด้วยไซส์สวยครับขึ้นมา <laughs> ลงไปไม้เดียวเลย โอ้สุดยอดครับผม มาหลายรอบแล้วไม่ได้ตัวสักรอบครับนะนะวันนี้มาไซส์สวยแล้วครับเกือบโลเจ็ดขีดได้มั้งหกเจ็ดขีดได้ครับผม โอ้ ไม้เดียวเลย โอ้ยหลุดหลุด โอ้นี่ครับผม วัดตึงๆนะครับ สาย PE Viper ครับผมนะนะกับกบยาง Jack zo ครับผม นี่ไซส์สวยเลย สุดยอดครับผม ไม่เห็นหน้าแม่เลย มันขึ้นนะ ขึ้นนะจะไม่ไล่แดงแป๊ดแดงแป๊ดเลย ดูสิ ดูสิดูสิ เธอแดงอย่างนี้ แต่เธอไม่กัด ไงกัดแล้วกัดแล้ว ใหญ่ด้วย กัดแบบนั้นจะโดนได้ไง ไปไหนล่ะ ไปไหนแล้วล่ะ ไม่โดน เฮ้ยมันไม่โดนนะนะมันกัดไม่โดน ใช้สวยเลย มันตบครับมันตามตบแต่ไม่เอานะ เนี่ยมันตามอยู่นะ มันมีอาการนะนะมันมีอาการ กระดี่น่าจะโดนนะ โดน ไม่โดนครับ อืม โดนจริงด้วย แหม เจ็บแบบนั้น ไม่ดู ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่ครับนะไม่อยู่ หมายนี้กันหน่อยครับนั่นนะฮะ มีปลาไหมนอ ส่งยาวๆเลย โดนครับนั่นนะฮะ ติดกิ่งไม้ มามาติดก็ต้องมาปลาก็ต้องมา โอ้ตัวเล็ก นี่มาครับไซส์ไหนก็โดน ปลาช่อนเค็มครับนะ เต็มเหนียว โอ้โหโดนจนได้ นี่ครับผม กบยาง Jack zo สีเขียวครับไซส์ปลาเค็มครับสุดยอดครับ สาย PE Viper ครับผม เด็ดเด็ดไปเลย ครับผมก็ พอแค่นี้ครับนะนะวันนี้ ก็ วันนี้พอได้ผลงานครับผมได้มาสามแต้มนะครับนะนะแล้วก็ มัวแต่ตามล่าคอชะโดอยู่ครับตีล่าไอ้ตามอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าครับกัดกัดกัดอยู่หลายรอบมากแต่ กัดไม่โดนเหยื่อสักรอบ ก็ เดี๋ยววันหลังค่อยไปตามใหม่ครับผมก็ นี่ก็ขอบคุณนะนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมแล้วก็ฝากผลงานไปด้วยครับผมนะนะกบยาง Jack zo นะครับนะนะแล้วก็สาย PE Viper นะครับผมก็ลองหาซื้อกันดูครับผมขอบคุณมากครับ